Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้นะคะนำเสนอรถ BENZ GLC 220d AMG W253 จากราคาที่เราเคยขายนะคะ 2,299,000 บาท วันนี้ไม่ขายแล้วค่ะ ลดไปเลย 300,000 บาท เหลือเพียง 1,999,000 บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของออปชันนะคะ คันนี้กระจังหน้า Diamond Grille ค่ะ กล้องรอบทิศทาง 360 องศา และเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีมาครบเลยนะคะสำหรับไฟหน้าเนี่ย LED Performance มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยขนาด 19 นิ้ว เป็นลายแบบ Double Spoke 5 ก้านคู่เลยค่ะ ด้านข้างเนี่ยเขาก็โฉบเฉี่ยวด้วยดีไซน์สปอร์ตนะคะ เป็นสไตล์คูเป้ค่ะ บอดี้เดิมๆ สีเดิมๆ จากโรงงานนะคะ เป็นสีออกแบบเทาดำนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ยังมาพร้อมกับบันไดขึ้นลงได้แบบสะดวกเลยค่ะ ด้านนอกว่าสวยแล้วนะคะ ด้านในก็สวยไม่แพ้กันไปดูเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารค่ะ มาพร้อมกับโทนสีดำ เป็นเบาะ AMG Package เบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้พร้อมกับ Memory C3 ตำแหน่งคู่หน้าเลยค่ะ พวงมาลัย AMG มาพร้อมกับระบบ Touch Control ที่พวงมาลัย มีมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สามารถควบคุมชุดมาตรวัดได้ แล้วก็สามารถควบคุมหน้าจอกลางได้ค่ะ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2020 จดทะเบียน 2021 เลขไมล์ตอนนี้ใช้งานมาเพียงแค่ 100,000 กิโลแบบเป๊ะๆเลยค่ะ คอนโซลกลางตกแต่งแบบ piano black สีดำเงา เข้ากับสีภายในรถพอดีเลยค่ะ แอร์เป็นระบบออโต้นะคะ ปรับแยกอิสระซ้ายขวาค่ะ touchpad คันนี้ก็เป็น touchpad แบบตัวใหม่นะคะ แบบแบนแล้วค่ะ ขนาดใหญ่เลย มาดูในส่วนของโหมดการขับขี่คันนี้กันบ้างค่ะ คันนี้เนี่ยมีมาให้ 4 โหมดเลยนะคะ Eco Comfort Sport แล้วก็ Individual Mode นั่นเองค่ะสำหรับด้านหลังห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยค่ะ คือเป็นรถสไตล์คูปก็จริง แต่เขาก็เป็น SUV แบบขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งนั่งแบบสบายๆเลยค่ะ สภาพคันนี้คือสวยใหม่มากๆเลยนะคะ เลขไมล์คุณลูกค้าอย่าไปดูค่ะ มาดูสภาพตัวรถดีกว่า เพราะว่าคันนี้รถสวยไม่มีประวัติเลยค่ะ เป็นรถสวยมีชนพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้แน่นอน ใครสนใจวันนี้รถไปเลย 200,000 บาท เหลือเพียง 1,999,000 บาทเท่านั้นค่ะ รีบเลยนะจ๊ะ ดีไซน์ท้ายรถค่ะ กับความโฉบเฉี่ยว ดีไซน์สปอร์ต ไฟท้ายเป็นตัว LED ค่ะ กล้องด้านหลังมีมาให้นะคะ เขาจะซ่อนอยู่ตัวใต้โลโก้ตรงนี้เลยนะคะ ค่อนข้างเก๋เลยค่ะ ฝากระโปรงท้ายสามารถเปิดไปได้หลายรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเปิดจากในรถนะคะ เปิดจากโลโก้ เปิดจากกุญแจหรือว่าเตะ Hand Free Access ก็ได้เหมือนกันค่ะ ที่เก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ ใส่ของได้แบบสะดวกสบายเลย เบาะก็สามารถพับได้อีกด้วยค่ะ คันนี้เขาขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลล้วนเลยค่ะ 4 สูบเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบ ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง 194 แรงม้า 400 นิวตันเมตรเลยค่ะ คันนี้ยังแถมตัว warranty สูงสุด 2 ปี 70,000 โลให้อีกด้วยนะคะ ใครที่สนใจวันนี้ลด 200,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ 1,999,000 บาท รีบโทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 082-856-000 หรือว่า add ไลน์ได้เลยค่ะ @ADD9999 ได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์